สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปที่ 4 เรื่องการ Animate แบบ Opacity นะคะ Opacity ก็คือการปรับความเข้มจางของวัตถุนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกเลยเมื่อนักเรียนนำภาพเข้ามาในโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็คลิกนะคะ คลิกลากเนาะมาวางไว้ที่ Composition นะคะจากนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนก็คลิกที่ layer ที่ต้องการปรับความเข้มจางนะคะ จากนั้นขั้นที่2นะคะ ให้นักเรียนกดคีย์ลัดบนคีย์บอร์ดนะคะ กดตัว T Thailand นะคะ นักเรียนจะได้ layer ที่ชื่อว่า opacity นะคะขั้นที่3นะคะ คลิกนาฬิกา stopwatch หน้าคำว่า opacity นะ จะมี keyframe เกิดขึ้นมานะคะ ให้ทำการเลื่อนเวลานะคะ ไปยังเวลาที่ตัวเองต้องการเนาะ ในที่นี้ครูขอเป็น 04S นะคะ 4 วินาที จากนั้นนะคะ ขั้นถัดมาขั้นที่ 3 ให้ทำการปรับค่าความเข้มจาง ณ ตอนนี้นะคะ ในณตอนแรกเนี่ยมันคือ 100% 100% คือเข้มมาก ถ้านักเรียนอยากให้เขาจางหายไปเลย นักเรียนก็คลิกตรงเลข 100 แล้วปรับเป็นเลข 0 นะคะ ปรับเป็นเลข 0 หลังจากนั้นให้นักเรียนทำการดูผลลัพธ์นะคะ โดยเลื่อนเส้น time indicator ไปที่ 00s ก่อนนะคะ จากนั้นลากเส้นดูซิว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ภาพเลของเรานะคะ ก็จะจาง อันนี้คือจางแบบ 0% หายไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำ Animate แบบ Opacity นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ